สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาเติมเกมสุดคุ้มให้ดูกันนะคะ บอกไว้ก่อนว่าอันนี้สำหรับคนที่ใช้ระบบ Android เท่านั้นนะ อย่างแรกก็ต้องเข้าแอป Shopee แล้วก็มาที่สินค้าดิจิทัล แล้วก็เลือกคูปองส่วนลดเติมเกม พอเข้ามาหน้านี้นะคะ ก็จะมีคูปองสำหรับหลายๆเกมนะ มี voucher สำหรับลูกค้าใหม่ด้วยนะ อันนี้ก็สามารถที่จะกดรับกันได้ในกรณีที่ยังไม่เคยเติมมาก่อน สำหรับแม่โบอ่ะเคยเติมมาแล้ว วันนี้ก็เลยจะมาเลือกเป็นส่วนลดของเกม zepeto นะคะ อันนี้ก็เติมให้ลูกสาวนะคะ ซึ่งถูกมากๆเลย ซื้อคูปองนี้เพียง หนึ่ง บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะได้รับส่วนลด สิบ บาท ในการซื้อ Zem หรือว่าซื้อเพชรในเกม แต่ขั้นต่ำในการซื้อจะต้องเป็น สิบเจ็ด บาทนะคะ ก็กดชำระเงินได้เลย จะจ่ายด้วย ShopeePay แบบแม่โบ หรือว่าจะจ่ายผ่านแบงก์ผ่านแอปอะไรก็ว่าไปนะคะ โอเค ตอนนี้ก็คือซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะคะ ว่าได้คูปองมาเรียบร้อยแล้วหรือยัง กดไปที่ดีลของฉันค่ะ อ่า ตอนนี้ก็ได้คูปองมาแล้ว อันนี้ให้ใช้ภายใน สอง วันนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ให้เข้าไปที่ Google Play กดไปที่ชำระเงินและการสมัครใช้บริการ เลือกวิธีชำระเงินค่ะ ในกรณีนี้ก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยซื้อแอป หรือว่าเติมเกมอะไรผ่าน Google Play มาก่อน ก็ให้เรากดเพิ่มบัญชีการชำระเงินเข้าไปนะคะ กดดำเนินการต่อแล้วก็ใส่เบอร์โทรที่เราผูกไว้กับ ShopeePay นะ จากนั้นก็รอรหัส โอ ที พี แล้วก็นำมากรอกใส่ลงไปค่ะ กดเข้าสู่ระบบ แล้วก็กดไปที่ฉันยอมรับ จากนั้นก็ให้ใส่รหัส ShopeePay หก หลักของเราลงไปนะคะ แล้วก็กดตกลงได้เลย ตอนนี้ก็เพิ่มบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็ให้เราเข้าไปในเกมนะคะ เราก็กดที่ร้านค้าเครดิต เดี๋ยวจะลองซื้อถูกสุดให้ดูนะคะ เลือกไปที่ สิบเจ็ด บาท ต่อมาให้เรากดเลือกวิธีการชำระเงินเป็น ShopeePay นะ จากนั้นก็ให้ใส่รหัสผ่าน Google Play ของเราลงไป เราก็กดยืนยัน แค่นี้เอง ง่ายมากๆเลย ตอนนี้ก็เติมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า อ่า ตอนนี้ก็เพิ่มเป็น เก้า เซมแล้วนะคะ จากที่มีอยู่ สอง การซื้อแบบนี้นะ เราสามารถซื้อได้วันละครั้งเท่านั้นนะ ก็ถือว่าคุ้มแล้วก็ถูกมากๆเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเมื่อกี้เราจ่ายไปทั้งหมดกี่บาทนะ เข้าไปที่ ShopeePay กดที่ดูยอดเงิน ประวัติการจ่ายก็จะเป็นซื้อคูปองไปหนึ่งบาท แล้วก็จ่ายผ่าน Google Pay ไปอีกห้าบาท เท่ากับว่าเราจ่ายไปทั้งหมดหกบาทเท่านั้นเอง สำหรับสายเติมก็ลองไปใช้วิธีนี้กันดูนะ จบคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ